มีการประชุมอบต.ประจำเดือน
อืม
แล้วปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเนื่องจากว่าอสม.ที่เป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีการพูดต่อว่าอสม.ผู้หญิงอีกท่านหนึ่ง
ค่ะ
บอกว่าไม่ทำงาน
อา
มีการตำหนิกัน แล้วอสม.ผู้หญิงคนนั้นที่ถูกต่อว่าเนี่ยก็มีการลุกขึ้นมา ตอบโต้ไป
อืม
ว่าไม่เป็นความจริงมีการโต้เถียงกันสักพักหนึ่งแค่นั้นแหละคุณจอยถึงขั้นลงไม้ลงมือ
โอ้โฮ
ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมารุมตบอสม.ต่อหน้าคนที่มาประชุมกันเยอะมากนะฮะแล้วคราวนี้ทางอสม.ที่ถูกรุมตบเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปแจ้งความดำเนินคดีกับทางผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแต่ปรากฏว่าตำรวจมีการเปรียบเทียบปรับไปแค่คนละ500เอง
อืม โอ้เท่านั้นเองเหรอคะ
ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
อืม
นี่เห็นไหมต่อหน้าต่อตาบรรดาอสม.ที่มาร่วมประชุมกัน
ค่ะ
หลายคนนะแล้วได้ยินไหมคนถ่ายคลิปเนี่ยเขาพยายามตะโกนบอกห้ามสิห้ามสิ
แต่เหมือนตะโกนจากด้านหลังอะค่ะข้างหน้าคือไม่ทันแล้ว
ครับ
มารุมมาตุ้มกันแล้วนะคะ
นี่ครับเป็นคลิปจังหวะที่นางปราณีซึ่งเป็นอสม.ประจำตำบลแห่งหนึ่งถูกอสม.อีกคนหนึ่งซึ่งมีตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับที่ออกมาตำหนิหาว่าคุณปราณีเนี่ยเธอไม่ทำงานก่อนจะมีการโต้เถียงกันแล้วก็เกิดการทำร้ายร่างกายกันนะครับโดยมีลูกสาวของผู้ใหญ่บ้านเข้ามาช่วยรุมทำร้ายจนเพื่อนๆอสม.ต้องเข้ามาช่วยกันห้ามทำให้เธอได้รับบาดเจ็บที่คอด้านขวานะครับ ทางคุณปราณีอสม.ที่ได้รับบาดเจ็บเล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเป็นวันประชุมประจำเดือนของทางอสม.มีผู้เข้าร่วมประชุมเป็นจำนวนมากนะครับช่วงเกิดเหตุผู้ใหญ่บ้านออกไปพูดด้านหน้ากล่าวหาว่าเธอไม่ทำงานเธอก็เลยชี้แจงว่าไม่เป็นความจริงจนเกิดการโต้เถียงกันขึ้นนำไปสู่การลงมือทำร้ายกันนะครับโดยมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาร่วมรุมทำร้ายผู้ช่วยก็คือลูกสาวของผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละหลังเกิดเหตุเธอไปแจ้งความที่โรงพักบ้านหมอนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เรียกคู่กรณีซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านและลูกสาวซึ่งเป็นผู้ช่วยเนี่ยมาปรับคนละ500 บาท
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีการดำเนินคดีอะไรต่อนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้คุณปราณีเธอรู้สึกว่าเธออับอายแล้วก็ถูกทำร้ายจิตใจเป็นอย่างมากไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ
พี่รู้สึกอับอายเป็นอย่างมาก แล้วก็คนที่ในสถานที่ที่ประชุมมันเยอะมากอสมมัน72คน แต่วันนั้นน่ะ เข้าประชุมก็เยอะอยู่ ทำให้สร้างความอับอาย แล้วก็ทำร้ายจิตใจพี่อย่างแรง
คือประชุมประจำเดือนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประชุมประจำเดือน
พี่แล้วก็ใช้แขนน่ะ
ขณะเดียวกันนะครับคุณปราณีเธอไปยื่นเรื่องขอความเป็นธรรมที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสระบุรีเพื่อขอให้ดำเนินการทางวินัยกับผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ช่วยนะครับและให้ออกมาขอโทษต่อสาธารณชนตอนนี้เธอบอกว่าอยู่อย่างหวาดระแวงเกรงว่าจะถูกทำร้ายร่างกายอีกล่าสุดเรื่องนี้อยู่ระหว่างการตั้งกรรมการสอบสวนแล้วนะครับ
บล็อก